สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนชาวราศีพฤษภนะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าใครนะคะที่จะเข้ามาล้วงลึกถึงก้นบึ้งหัวใจของคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ไพ่ Nymph Magician ลักษณะภายนอกของเขานะคะ ไพ่5ใบลักษณะภายนอกของคนที่จะเข้ามาล้วงลึก เขาอาจจะมีหน้ารูปหัวใจก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีตาสีฟ้าก็ได้ เนาะ มีลักษณะสูงนะคะ สูง หุ่นหมี ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือน่าจะเป็นผู้หญิงที่สูงสูงอวบๆหน่อยนะคะ มีอายุมากกว่า มีอายุมากกว่านะคะ หรือคนคนนี้อาจจะ เตี้ยอ้วนก็ได้นะคะ มีความเตี้ย มีความอ้วน น่ารักตะมุตะมิเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะภายนอกที่อาจจะเจอได้นะคะสำหรับคนที่จะมาล้วงลึกถึงก้นบึ้งหัวใจของเพื่อนๆชาวราศีพฤษภของเรา เรามาดูที่พลังงานนะ พลังงานของเขาคนนี้เป็นยังไงบ้าง The Sun นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็ได้นะคะ The Sun คนคนนี้มีนิสัย ขี้เล่นเป็นมิตรนะ ขี้เล่นเป็นมิตรเข้ากับคนได้ง่าย มี FC เยอะ มีคนที่ชื่นชอบเขาเยอะโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะคะ เขาไม่ใช่คนเจ้าชู้นะ แต่ว่า เหมือนกับด้วยความที่เข้ากับใครได้ง่าย หรือว่าดูแล take care คนเก่งเนี่ยนะคะ ก็เลยอาจจะมีคนมาชอบเขาเยอะนะคะ ก็เลยดูเหมือนกับว่าเขาเนี่ยเจ้าชู้ แต่จริงๆเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้เนาะ สามเหรียญเป็นนักวางแผน เป็นคนที่ เรื่องเงินนะคะ เป็นนักวางแผนทางการเงินที่ดีนะคะ พระราชินีถือถ้วย ดูเหมือนเป็นคน friendly นะ จากนักวางแผนแล้วเนี่ยนะคะ พระราชินีถือถ้วย นั่นแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนที่คิดมากคิดลึก พอสมควร ภายนอกดู friendly แต่ว่าเขาเป็นคนที่คิดลึกคิดมาก แล้วก็มีลักษณะของความขี้น้อยใจนะคะ มีลักษณะของความขี้น้อยใจอยู่ Justice เป็นคนที่ชอบทำอะไรตรงๆนะคะ ชอบทำอะไรให้มันถูกต้องนะคะ ไม่ชอบทำอะไรที่มันเอียงไปเอียงมา มีอะไร ก็พูดนะคะ ถ้าเกิดอยากได้ความจริงใจกับคนคนนี้ก็จะต้องจริงใจตอบด้วยนะ คนคนนี้จะทำงานที่เกี่ยวกับ กฎหมายก็ได้นะคะ กฎหมายนักพิพากษานะคะ ทหารตำรวจก็ได้นะคะ อัศวินถือไม้เท้า เป็นคนที่สู้งานพอสมควรนะคะ สู้งานนะคะ ไม่ค่อยถอยแล้วก็ เหมือนกับ เป็นคนที่ชอบความก้าวหน้า เป็นนักวางแผนนะคะ เป็นนักวางแผน หนึ่งเหรียญ ด้านการเงินก็ อย่างที่บอกแล้วเนาะ เป็นนักวางแผนหนึ่งเหรียญ เขามีโอกาสทางด้านการเงินค่อนข้างดี มากๆ เป็นคนที่หาเงินเก่ง นะคะ แต่เงินช่วงนี้อาจจะเป็นเงินที่ในลักษณะที่ ไม่ได้ก้อนใหญ่มาก The Hangman นะ นักวางแผนเป็นคนซีเรียส เป็นคนที่ มีปัญหาอะไรมักจะ คิดหรือว่าแก้ปัญหาด้วยตัวของตัวเขาเองคนเดียว ไม่ค่อยพึ่งพาคนอื่น ถึงภายนอกจะดู friendly เข้ากับคนง่ายแต่ถึงปัญหาของตัวเองนะคะ จะคิดอยู่คนเดียว จะพยายามแก้ไขปัญหาคน คือออกจากความคิดของตัวเองไม่ค่อยได้อะค่ะ10 ดาบ เป็นคนค่อนข้างซีเรียส เป็นคนซีเรียสนะคะ เป็นคนที่ ภายนอกดู friendly มีนะ คนประเภทนี้นะ ภายนอกดู friendly แต่คน friendly คนตลกอะค่ะ จริงๆอะมักจะเป็นคนซีเรียสก็ได้ นะคะ เป็นคนที่ซีเรียสมากเลยนะ มาดูสิ่งที่เขานะคะ จะล้วงลึกในก้นบึ้งหัวใจของเพื่อนๆ หกเหรียญ คนคนนี้เขาจะมาล้วงลึกก้นบึ้งหัวใจของเพื่อนได้ เขาก็จะต้องเป็นสายเปย์พอสมควร นะคะ เขาน่าจะเป็นสายเปย์ให้เพื่อนๆพอสมควร เปย์ในที่นี้อาจจะไม่ใช่เรื่องของเงินทองเสมอไป เป็นความเอื้ออาทร ความช่วยเหลือนะคะ ความเอาใจใส่ให้กับเพื่อนๆของเราเนาะ 2 ไม้เท้า เขาจะมาทำให้เห็นหรือเข้ามาบอกว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยเหมาะสมที่จะเป็นคนที่จะ เคียงคู่หรือเคียงข้างไปกับเขานะคะ เคียงคู่หรือเคียงข้างไปกับเขา เจ้าชายถือดาบ เขาพร้อมนะเขาล้วงลึกถึงนั้นว่าเขาดื้อดึง ไม่ว่าเพื่อนๆจะปฏิเสธหรือตอบรับ เขาจะดื้อดึงอยู่ตรงนี้แหละนะคะ เป็นคนที่ดื้อดึงในความสัมพันธ์พอสมควร The Tower เพื่อนๆอาจจะเจอเขาแบบกระทันหันก็ได้นะคะ อาจจะเจอเขาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว หรือเขาอาจจะจู่โจมเพื่อนๆแบบเพื่อนๆไม่ทันตั้งตัวก็ได้สองถ้วยเขาจะใช้ความรักความจริงใจ นะ เข้ามาล้วงก้นบึ้งของหัวใจเพื่อนๆนะคะ ให้เปิด เขาจะใช้ความรักความจริงใจ เขาจะใช้คำว่ารัก เขาจะเดินหน้านะคะ เขาจะไม่มีคำว่าหยุด ไม่มีคำว่าถอยนะคะThe Lover เข้ามาต่อจากสองถ้วยเลย เขาจะทำทุกอย่างเลยนะ เขาจะสร้างความโรแมนติกให้เพื่อนๆเนี่ยหลงกลติดกับเขาก็ได้นะคะ มีการสร้างความโรแมนติก The Fool และเขาก็ถึงจะลุกเข้ามานะคะ ถึงเขาจะล้วงเข้ามาในก้นบึ้งของหัวใจเพื่อนๆเนี่ย เขาก็ยังให้อิสระ ในทางเลือกของเพื่อนๆอยู่ นะคะ เขาจะถอยเมื่อไหร่นะคะ คนคนนี้เขามีโอกาสถอยถ้าเพื่อนๆแต่งงานไปแล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่แต่ง เขาจะไม่ถอยนะ เขาจะให้อิสระเพื่อนๆเลือก แต่เขาก็ไม่ถอยนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เนี่ยอัศวินถือดาบไม่ถอย ไม่ถอยนะคะ สู้เต็มที่นะคะ ให้เพื่อนๆของเราเนี่ยยอมใจอ่อน 6เหรียญ พยายามเต็มที่ พยายามแบบไม่ลืมหูลืมตา พยายามแบบลืมวันลืมคืน ระยะเวลาก็ไม่สามารถที่จะ ปิดกั้นเขาได้ 10 ไม้เท้า สู้นะคะ มีความสู้ มีความพยายาม จะเจอเรื่องหนักอะไรที่เพื่อนๆเราอาจจะให้โจทย์มานะคะ หรือว่าในความสัมพันธ์นะคะ The Hangman เขาจะไม่สามารถ move on จากเพื่อนๆได้ ถ้าเพื่อนๆแต่งงานไปแล้วเขาอาจจะ move on ได้ แต่ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่แต่งงานนะคะ เตรียมรับเลยคนคนนี้เขา move on จากเพื่อนๆไม่ได้ แล้วเขาก็คลั่งรักเพื่อนๆมากๆเลย เขาจะคลั่งรักเพื่อนๆของเรามาก พระราชินีถือไม้เท้า เป็นการเฝ้ารอคอยเพื่อนๆนะคะ โดยไม่ย่อท้อจริงๆ แม้มีจุดหมายหรือไม่มีจุดหมายก็ไม่สนใจ แล้วก็รอคอยเพื่อนๆของเราอย่างซื่อสัตย์ด้วยนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะ การทำนายเนี่ยพลังงานอาจจะสลับตัวตนระหว่างเพื่อนๆกับ คนที่จะเข้ามาล้วงลึกหัวใจของเพื่อนๆก็ได้ แล้วก็การทำนายในวันนี้ก็อาจจะเป็นแค่ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไป ส่วนใครที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆ ก็สามารถทักทายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือว่า Line แอดที่ทรายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง และขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันทรายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ